สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สำบายดีกันสุขูสุคนพี่น้อง สวัสดีไปยังทีมงาน ปอเจริญทรัพย์นะครับ ทีมงาน อาจารย์อนุสรณ์นะครับ ทางบ้าน เมืองไพรตำบลเมืองไพรอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา เสียปีกดั้มซิ่งนะครับ หรือว่าเสียทักนะครับ วาลิดน้อย เมื่อนี้แล่นน้ำกันสามคันนะครับสำหรับรถดำนะครับทีมงานของ ปอเจริญทรัพย์นะครับ นำทีมโดยอาจารย์อนุสรณ์ เป็นผู้นำทีมนะครับ เมื่อนี้โรงงานตีนบ้าน บ้านหนองห้างบ่ครับ นะ น่าจะเป็นบ้านหนองห้างนะครับหรือจังใด <laughs> คันผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้ก็อยู่กับเจ้า Kobelco นะครับ ยูตานิ อ่า SK ร้อยยี่สิบนะครับ ตักใส่เจ้า เดก้านะครับ ร้อยเก้าห้าเสียทักนะครับ ทีมงานรถรอพี่น้อง รอรอกันเลยนะครับ น่าจะมาแต่หลานกำนันสุดนะครับสำหรับ เดกาตัวนี้ เสียทักนะครับ อูหลานกำนันสุด ลอกให้หน้าพี่น้องลอกบางๆพี่น้องนะครับเจ้าของหน้าเพิ่นก็ อยากได้ไปถมทีขยายคอกงัวเพิ่นนะครับแต่ว่าหาดินบ่ได้ดอกพี่น้องเพิ่นก็เลย ให้หาลอกเอาเฉพาะหม่องไหนมันโน่นๆนะครับ เนื้อที่ หน้าของตัวเองนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดินก็หายากพี่น้องอำเภอเสลภูมิเฮา อ่าซื้อก็แพงนะครับ เพิ่นก็เลยว่าเอาเอาของเจ้าของนี่ละ อ่าเที่ยวละร้อยห้าสิบนะครับอ่าแล่นกันใกล้ๆพี่น้องบ่ไกลเท่าใดนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ อ้าว นี่แหละพี่น้องจัดกัน ร้อยห้าสิบต่อเที่ยวนะครับ บ่รวมเกียรติเด้พี่น้อง แล่นไป บ่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณสองร้อย สามร้อยนะสองร้อยสามร้อยเมตรนี่ละพี่น้อง ร้อยเจ็ดห้าครับ เมกา ยักษ์เขียวนะครับตัวนี้ เสียบลิกนะครับเสียบลิกดัมซิ่ง เจ้าของทีมงานนะครับ บางคุณโหดๆจัดล้อๆกันพี่น้อง ท่อลั่นๆนะครับสำหรับเสียบลิกนี่ เอาถอย มื่อนี้อาจารย์อนุสรณ์เป็นโชเฟอร์เองนะครับสำหรับเจ้า Kobelco ร้อยยี่สิบฉีดหนึ่ง โอ้ รอรอโหดๆเลยพี่น้องเอ้ยบังฝุ่นนี่โหดๆเลยนี่สำหรับเสียบลิกนี่ ลอกบางๆพี่น้อง นะครับประมาณสิบเส้นนะครับประมาณนี้แหละพี่น้อง อินตันกันยางนะครับ อ่า อันนี้ก็ร้อยเจ็ดหาแรงมาพี่น้องของ อ่า วาลิตนะครับวาลิตน้อยดั้มซิ่งนะครับ หรือว่า ลูกไส้เสียคอบล่านะครับ อ่า นี่แหละพี่น้อง ลอกเอาช่วงกลางๆของไฮหน้านะครับเพราะว่ามันเป็น โน่นๆอยู่กลางไฮหน้านะครับ ลอกบางๆเด้พี่น้องนี่ก็หนา Kobelco อยู่ตอนนี้นะครับ มีเทอร์โบนะครับ ใส่เครื่องยนต์นี่ซู ซี พี ดี หนึ่งนะครับ ปั๊มเกียร์สามวีหกสาม ใบแท็กนี่ห้าสิบเส้นนะครับใส่ลูเลอร์หกลูกนะครับใส่ลูเลอร์รองรับโซ่หนึ่งโตพี่น้อง ศูนย์จุดห้า สำหรับบุกี้นะครับ ตักใส่เจ้ายักษ์เขียว เสียบลิกดั้มซิ่งนะครับไม่กล้า มาแต่อูอินตานการยางพี่น้อง ไปละ ว่าสิได้ฟังเสียงลั่นลั่นบ่ได้ยินเสียงลั่นดอกพี่น้องเพราะว่าดิน ดินบ่โลมบ่เนืดนะครับ อ่าแล่นกันแบบ สบายสบายครับ อ่า เพียงก็หนาหนา บ่หนาจะลมพี่น้อง เอา ร้อยเจ็ดห้าครับเมกาอ่า ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนวาริศน้อยดั้มซิ่งนะครับ ดินจะหายากพี่น้องอำเภอเส สำหรับทีมงานรถดำรถแมคโคร บางเทื่อก็ต้องซื้อครับ นะครับ ลอกเอาช่วงช่วงกลางให้หน้านะครับมัน มันเป็นเนิ่นๆอยู่นี่ เพราะว่าเจ้าของหน้าเพิ่นก็บ่อยากบ่อยากเอาดินทางอื่นนะครับ เพราะว่าซื้อดินกับแพงพี่น้อง คันไปเอาดินมาแต่ทางอื่นก็เที่ยวละสามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าสำหรับดำหนึ่งแต่ว่าคันเอาอยู่หน้าเจ้าของเดี๋ยวนี้ก็ ร้อยห้าสิบนะครับต่อดำ เพิ่นก็เลยว่าลอกเอาหน้าเจ้าของดีกว่า Kobelco อยู่ตอนนี้ อ่าสีเหลือง อ่าสีเพิ่นนี่น่าจะเป็นสีเหลืองเดิมๆเนี่ยน่าจะเป็นสี อ่าดอกคูณนะครับ สีดอกคูณ นี่เพิ่นน่าจะ อ่าทำสีแน่หรือจะเป็นสีเดิมแหละพี่น้อง โอ้ พอเปิดแอร์เลยป๋าอนุสรณ์นี่ เล่นแดดเล่นสู่แดดสู่ฝุ่นเลย บ่เปิดในแอร์นะนะแอร์ไปใส่ <laughs> อ่าเทิงเฟื่องเทิงดินแล้วครับผสมกันไปพี่น้อง อ่า ก็น่าจะถึงสองงานนะครับมองคนถม เหลืออีกอยู่ประมาณ สิบนะครับประมาณสิบกว่าเที่ยวนะสิบห้าเที่ยวนี่น่าจะเต็มนะครับสำหรับ มองคนถมนี่ อ่าอยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง อ่าเมื่อนี้พาพี่พน้องมาชมมาเบิง อ่าทีมงานปอเจริญทรัพย์นะครับ ทางบ้านเมืองไพร่พี่ละพี่น้อง บ้านหนองห้างนะครับสำหรับพื้นที่ที่เพิ่นกำลังลอกหน้านี่ หัวหัวขาวหมดแล้วโชเฟอร์ <laughs> แมสกับบ่ใส่ได้เลยนี่ เราลุยขนาดอาจารย์อนุสรณ์เนี่ย อ่ะตักใส่เจ้า ร้อยเจ็ดห้านะครับ เมกาของวาลิตน้อยดั้มซิ่งนะครับ อ่าอูอินตันการยางล้อๆพี่น้องล้อๆ โอ้ ทีมงานรถล้อนี่สุดยอดครับ วาริศน้อยดั้มซิ่ง อ่ะเสียทักครับ อ่ะ ก็ สำหรับรุ่น อ่ามักที่นะครับ ร้อยยี่สิบนี่ก็ได้รับความนิยมกัน แพร่หลายนะครับสำหรับรุ่นนี้พี่น้อง ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ดีนะครับประหยัด ขนส่งก็ไปง่ายมาง่ายนะครับ เพราะน้ำหนักแค่สิบสองตันพี่น้อง อ่าง่ายง่ายก็ง่าย นะครับ น้ำหนักก็บ่เกิน อ่าถือว่าบางสุดๆแล้วครับพี่น้องลอกหน้านี่ อ่า ต้องเกาเกาเกามากองไว้ซะก่อนนะครับ อากาศก็ครึมๆพี่น้องมื้อนี้เป็นครึมๆเอาๆนะครับคือฝนที่ตกพี่น้อง เออแห่งดีครับไงทวนๆเลยนะครับ บ่ได้มาเยี่ยมยาม กับทีมงานก็เป็นเวลา โดนเติบอยู่พี่น้องตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้วนะครับผมก็ได้บ่ได้เขามาเล่นบ่ได้มาถ่ายทำนำทีมงานเพิ่นก็โดนโดนเติบอยู่นะครับ ตั้งแต่ช่วง ก่อนปีใหม่นะครับ นี่ก็สองเดือนสามเดือนแล้ว เนื้อที่แถวนี้มันก็เป็นเนื้อที่ที่ เสมอนะครับ บ่ใครโน่นเท่าไหร่เด้พี่น้อง เนื้อที่การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะครับ ส่วนมากก็สิเป็นหน้าปังกันนะครับแต่ว่าแถวนี้ เพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นหน้าปีนะครับ อ่ะ ไป อ่ะจัดเต็มกองคือกันพี่น้อง อ่ะร้อยห้าสิบต่อเที่ยวนะครับ โอ้ยังคือบุบเนาะท่อเพิ่นน่ะ ยังล่ะคือบุบแต่นั่น ฮะ มันล้มเหรอ <laughs> แต่โดนล่ะเอาว่าลีดไปใส่ นอน นอนอยู่ทางในนี่วะโอ้ เอา ลอกลอกลอก เพิ่นจะลอกกวางไว้ซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากกันเพียงเท่านี้สักก่อนพี่น้องนะครับ ปิดท้ายด้วยเจ้าเมกาเจ้ายักษ์เขียว ของเสียพลิกดั้มซิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องโชคๆมันๆกิจการรุ่งเรืองมั่นคงกันสุขสุขคนนะครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับ สวัสดีครับ